สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่หวาดนอนทง ที่คิดฮอดคิดถึงเบิดสุผู้สุคนเนาะครับ ครับ ช่วงนี้ก็คือว่านั่นล่ะ โอ้ สิได้ปฏิบัติการหลังน้ำท่วม พายุเข้ามาพ่อใหญ่หวาดดำนาแล้ว โอ้ย น้ำท่วมเข้า อันเดียวนี่ก็ลดแล้วล่ะครับ น้ำก็ได้ แต่ว่าก็บ่แน่ใจว่าสิลดได้จักมื้อ มันก็หักไคอยู่ คือมันลดลงให้ใบมันได้มีโอกาสพ่นน้ำเนาะครับ คันแช่น้ำอยู่อาทิตย์หนึ่งนี่ก็เรียบร้อยเนาะครับ อันนี้มันบกลงนี่ก็บ่แม่นสิบกตลอดเด้ครับ มาอีกก็ท่วมอีก ให้ข้าวมันแข็งกว่านี้ก่อน ค่อยมาก็บ่เป็นหยังเนาะครับ ถึงแม้นมันมา มันท่วมแล้ว 5 มื้อ 6 มื้อ แล้วมันลดลง ข้าวมันก็บ่ตายนะครับ คือมันบกลง บกลงได้ 2 มื้อ 3 มื้อ มาท่วมอีก ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ ท่วมอีกแล้วก็ 4-5 มื้อลดลงอีกก็บ่เป็นหยังเนาะครับ ข้าวบ่ตาย แต่ว่าก็เดี๋ยวนี้กำลังสิต้านทานน้ำอยู่ ข้าวก็ได้ ภูมิต้านทานสู้น้ำมันเถาะ คือคันท่วมแช่โดนๆ ก็มีโอกาสตาย อันนี้ท่วม 2 มื้อ 3 มื้อบกนี่บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ผลเสียหายมีบ่ว่าซั่น บางคนก็เสียหายว่าท่วมจั่งสิเสียหายหยังบ่ว่าซั่น ครับ ก็มีส่วนเสียหายอยู่คือกันนั่นล่ะเนาะครับ ความเสียหายก็ความเสียหายของต้นข้าวเนาะครับ ก็นี่ล่ะ ต้นใดบ่แข็งแรงก็อ่อนล้มตายไปเลย ต้นใดแข็งแรงก็ยังซี้ใบก็ดอแกแดอยู่หลังน้ำลดเนาะครับ แต่ว่าก็มันเสียหายคือมันบ่แผ่ไวนั่นล่ะ มันบ่ตั้งต้นไว มันบ่กอใหญ่นั่นล่ะ มันก็สิกอหนึ่งมีลำหนึ่ง มีกีบหนึ่ง สองกีบนี่แหละเนาะครับ แล้วคันท่วมอีกบัดนี้ก็จักสิยืนหยัดอยู่ได้ส่ำใดบุแล้ว <laughs> ก็ตามรูปการมันนั่นละเนาะครับเนาะ นี่ก็ได้ข้าวที่น้ำท่วมแล้วน้ำแล้วมันลดลงเนาะครับ พู้นน่ะ ส่วนนี้ก็คือซุมขาวๆ นี่มันก็ดำแล้วใหม่ๆ ซุมดำแล้วเก่าแล้วก็เขียวๆ พู้นละ ก็ดำแล้วเก่านี่ก็ เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้อัดน้ำใส่ดอก เพราะว่าอัดเอายามใดก็ได้เนาะครับ มีแต่ปล่อยมันให้มันไหลผ่านนั่นล่ะ ไหลผ่านไฮ่นี่ก็ คันธรรมดา คันน้ำพอดี น้ำบ่ท่วมนี่มันก็เขียวปื้อคือกันนั่นล่ะเนาะ แหล่เอ็นๆ คือกันนั่นล่ะ แต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะ น้ำมาฆ่า น้ำมาฆ่ามันก็เลยบ่ได้ถอกได้แผ่ บ่ได้ตั้งโตเนาะครับเนาะ อันนี้คือเสียหายด้านต้นข้าวเนาะครับ แล้วก็ด้านที่เก็บกักน้ำเป็นเขื่อนเป็นฝายเป็นคันแทนี่ว่าซั่น เสียหายคือกันครับ คันแทก็ได้ <laughs> โอ้ย พู้นน่ะ ซุมมันนั่งสูงก็ยืน บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยัง ข้าวแฮ่งสิตาย ก็แหงลงไปยำไปเกียก มันละรู้จักตั้งแต่ว่า ขาวๆอยู่ในกล่องที่กูกินนี่ ได้มาแต่ไสน้อมันละบ่รู้จักเนาะซุหมู่นี่เนาะ โอ้ไอ เสือนี่ก็ได้ แต่ว่าส่วนไอ้ดำนี่นอนเบิ่งอยู่ซื่อๆไอ้นี่นอนเบิ่ง ว่าหมู่ไปเฮ็ดอีหยัง หมู่ลง พาปลาเขาก็บ่ฮู้เรื่อง นี่ละอันสู้กินอยู่ซุมื้อก็ได้ สู้เช้าสู้แลงก็ได้บ่แม่นอันฮู้จักแต่ว่าอันขาวๆอยู่ในกล่องเด้ <laughs> บ่เป็นเก่าบ่เป็นเก่า เอา เบิ่งคันแท้ก้อนบาดเนี่ย ด้านคันแท้นี่ก็เสียหายขาด ปองละแขนละว่าก็สิได้อัดได้ เสริมมันพุ่นละแน่ใจว่าบ่มีฝนพุ่นละค่อยสิอัดมัน อันนี้มันก็ เป็นปอง ระดับอำเภอนั่นละ <laughs> บ่แม่นปองหมู่บ้าน ปองระดับอำเภอใหญ่แน่เนาะครับ ก็สิได้พ่อใหญ่หวาดก็สิได้มาอัดมานี่เอา อัดสิได้ธรรมดาก็ ห่วยตะเลียงหามดินแล้ว สองคนสามคนหามดินก้นดินใส่ตะเลียงหามมาเทใส่เสียที่เต็มเนาะครับเนาะ บัดนี้ มันบ่มีคู่หามเด้บัดนี้ <laughs> อยู่กับยายสองคน บ่มีคู่หามก็สิได้ก้นมันปลาเขานี่ละอัดเนี่ย ก้นดินจากปลาเขานี่ละใส่ก้นใส่แล้วต้นเขา ก็ขึ้นมาน้ำดินนั่นล่ะ ขึ้นมาน้ำดิน ขึ้นมาก็ บัดนั้นจังเอากามาสามเอาบัดนี้ กามาสามมาเสริมเอา ดินขึ้นมาสิได้ตีแป้น รัดพุ่นเด้มันจังสิอยู่ดินมันแล้วเนาะครับเนาะ ตีแป้นรัดทั้งข้างเอา อัดปองอำเภอมัน ตีแป้นตีคอกทั้งข้าง <laughs> เนี่ยพ่อใหญ่หวาดตีแล้วก้นดินใส่แล้ว ก้นว่างหันละเฮ็ดว่างหันละ ตีคอกขึ้นแล้วก็เอาใส่โอ้ขันบ่ตีคอกบ่ได้เด้อครับ เพราะว่าดินมันแหลว ต้องมีแป้นรัดไว้ แป้นรัดไว้ดินมันบ่ได้หามโคกเนาะขันดินหามมาแต่ทั้งโคกมันก็ดินแข็งอยู่อันนี้ตีแป้นรัดไว้แล้วแป้นทั้งเทิงนั่นก็เอาไว้ถ้าไต่ไปไต่มา <laughs> ยางเลาะคันแท้ขวมไปขวมมา ก้นดินนี่ก็โอ้ยนี่ละก้นก็ ก้นอยู่ป่าเขานี่ละ พูดอ่ะ มองป่าเขานี่เขากำลังเขียวก้นอยู่ป่าเขาใส่ก็สิเอากามาสามเด้ครับบัดนี้ก้นขึ้นแล้ว เอากามาดำไหม <laughs> เอากามาดำไหมก้นดินนี่ก็บ่แม่นธรรมดา งานหนักประเภท4งานหนักประเภท4งาน หนักประเภทสุดท้ายตัวก้นดินงานหนักประเภทหนึ่งก็ FC บางคนก็สิรู้จักอยู่ดอกเนาะงานหนัก4ประเภท ก็ สูหวี สีไฟ ตัดไม้ ก้นดินนี่ละงานหนัก แต่ว่าก้นดินนี่เป็นงานหนักประเภท4คืองานหนักขั้นสุดท้ายเนาะครับ งานหนักอันหนึงก็ที่หนึ่งก็ สูหวีนั่นละ <laughs> งานหนักสองก็สูหวี งานหนักที่สองก็สีไฟ สูหวีสีไฟ ตัดไม้ก้นดิน แต่ว่าก้นดินนี่แหละพ่อใหญ่หวาดก้นอยู่เดี๋ยวนี้งานหนักประเภท4ก็บ่หนักปานหมู่หรอก <laughs> ประเภทสุดท้ายนะครับก็ค่อยบืนค่อยสูนไปนี่ละ ว่าตั้งแต่มันแล้วทั่วดัวดีแล้วก็ดีเท่าไหร่เนาะครับเนาะ เอาบัดนี้เหลือปองหมู่บ้านมัน สิค่อยเฮ็ดมันไปนี่ละค่อยขนค่อยสิดมันใส่นี่ละ แต่นี่หาคำมันสิบ่แล้วอยู่ติ ค่อยแก้ค่อยง่ายมันไปค่อยบืนค่อยสูนไปแล้วครับเนาะครับ สำหรับผลเสียหายจากน้ำท่วม งวดนี้เนาะครับ รอบนี้ก็บ่แน่ใจคือกันว่ามันสิท่วมอีกบ่เนาะครับ อันนี้พ่อใหญ่หวาดก็มาสรุปเอาจ่อๆนี่แหละว่า ขันมาอีกบัดนี้แม่นก้นดินใส่ก็บ่ได้มีกล้ามาดำไม่มาบ่มีกล้ามาดำแทนเด้อ <laughs> ก้นคือก้นเลยละบาดนี้เพราะว่ากล้ามันก็เบิดกล้ามันก็แก่ มันก็บ่สิเป็นถอกให้เนาะ เอา พอเฮ็ดไปตามรูปการมันละไปตามลายตามเหลี่ยมนั่นแหละเนาะครับเนาะพ่อใหญ่หวาดก็ขอโค้งขออวยลง ซ้ำนี่ก็เนาะครับเนาะ สำหรับ FC พ่อใหญ่หวาดทุกทุกคนเนาะครับก็ให้ร่ำรวยโชคหมานสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ก็ คิดแนวใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเพราะ สมความมุ่งมากปรารถนาพ่อใหญ่หวาดก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ